ครับเพื่อนๆนะครับ ปีเก่าแล้วจะปีใหม่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ผมในนาม เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ ช่วยเหลือเรื่องรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ standby อยู่ที่พัทยานะครับ ผมอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ คอยช่วยเหลือเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนที่ ใช้รถใช้ถนนในเขตเมืองพัทยา ถ้าไกลกว่านั้นเราก็จะมีกลุ่มช่างในไลน์นะครับ คอยช่วยเหลือพี่น้อง นะครับ ช่วงปีใหม่นี้เที่ยวให้สนุกนะครับ ส่วนผมปีใหม่ผมไม่ได้เที่ยวนะครับ คอย standby อยู่ที่ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ ช่วยเหลือเรื่องรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนหลังปีใหม่แล้วผมก็จะเที่ยวนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆเที่ยวกันไปก่อนนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ยางแตกสตาร์ทไม่ติด ไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ เรียกผมได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กลางคืนก็จะมีพนักงาน standby มี call center นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า โอเคนะครับ ขอให้โชคดีเที่ยวให้สนุกนะครับ
ฮัลโหลครับ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ ครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับรถ